ยกรอเลย
ออกข้างนะครับด้านหน้าออกข้างนะ
ออกข้างหน่อย
สาธุครับสาธุบุญครับ ถวายครับโป
ฟังได้เลยนะครับ
ไม่ เอาไปวางเองได้เลยครับไปวางเองได้เลย
หลวงพ่อเคาะแล้วเอาไปวางเองได้เลย
จะมาใช้ พระอีก สุดยอดจริงๆ
ยกไว้เลยครับยกน้ำรอเลยครับ ได้นะครับแตะไว้แตะสองมือ
สาธุนะครับสาธุอนุโมทนานะครับกับทุกท่านนะฮะ สวัสดีแฟนเพจแฟนข่าวทั่วไทยนิวนะครับวันนี้นะฮะ เราอยู่กันเส้นทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดสิงห์บุรีแล้วครับในเขตอำเภอบางระจันนะฮะ จังหวัดสิงห์บุรี เดี๋ยวระยะทางอีกไม่ไกลนะฮะเราก็เข้าสู่ตัวจังหวัดสิงห์บุรีแล้วนะครับ อีกประมาณ700 เมตรนะครับอีก700 เมตรนะฮะเราก็จะพักเที่ยงกันนะครับโดยคณะ ลูกศิษย์ลูกหาจะได้ ลูกศิษย์ลูกหาได้พักรับประทานอาหาร เอานมเอาฝากนมไปหน่อยครับ
แตะมือเอามือแตะไว้นะครับแตะไว้
สาธุครับสาธุบุญนะครับสาธุบุญนะครับสาธุครับ สวัสดีนะครับสวัสดี สาธุ ครับปู่ครับ ครับปู่
เลยครับยกรอเลยครับถ่ายรูปกรุณานั่งลงด้วยนะครับ
ครับปู่ครับ หลวงตาจะเมตตานะฮะคนท้องเด็กสตรี มีครรภ์นะครับ คนแก่คนป่วยนะครับ นำขนมนมเนยนะฮะ แล้วก็ทั้งคนพิการต่างๆนะครับหลวงตาก็จะ เมตตาให้นำสิ่งของพวกนี้
หลวงตาพักเที่ยงใส่
เป็นบ้านครับอีกสักประมาณ700 เมตรครับ
อยู่บ้านบ่
ครับ
แต่ไว้สองมือนะครับแต่ไว้สองมือนะครับ
จับขึ้นมา จับไว้จับไว้
สาธุครับสาธุอนุโมทนาบุญนะครับ ยกน้ำขึ้นมายกขึ้นมาครับสาธุครับ
โอ้ยสุดหล่อตัวขึ้นมาก่อน
ยกขึ้นเลยนะครับของที่จะถวายหลวงตาครับยกขึ้นเลยครับ ยกไม่ไหวแต่ไว้สองมือนะครับ กระเป๋าเก็บไว้
สวัสดีนะครับแฟนเพจแฟนข่าวทั่วไทยนิวนะครับทุกท่านนะฮะทั้งในและต่างประเทศนะครับ สัญญาณภาพเป็นเช่นไรแจ้งกันมานะครับแจ้งกันมา ทั้งไทยและทั้งต่างประเทศนะครับสัญญาณไม่ชัดหรือชัดยังไงแจ้งกันมาฮะเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะครับ ติดตามกันได้นะครับติดตามกันต่อไป เราก็เดินกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงนครพนมนะครับ
เราแจ้งว่า
สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับ
ไม่เก็บครับเก็บเลยครับเก็บครับ
จับไว้ครับจับไว้นะครับจับน้ำไว้
อย่าฝางนะครับอย่าฝางนะครับ
บ้านจะพักให้ลูกศิษย์ลูกหา
ฝากประชาสัมพันธ์ในเพจด้วยนะฮะ
ประมาณสัก 7 วัน
หวยนะครับตังนะครับไม่ต้องเอามาซ่อนไว้ในผ้าไม่ต้องเอาซ่อนไว้นะครับ
ลอตเตอรี่ครับอย่านำหน้าครับ
สองมือเดียว
ฝากประชาสัมพันธ์ลอตเตอรี่ครับเดินให้ห่างกว่านี้หน่อยถ้าไม่งั้นก็ต้องเดินท้ายนะครับฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ
ตกใจโอ้ย
ไม่ขายหวยต่อหน้าอย่างนี้นะครับออกด้วยออกด้วยนะครับ
ไม่ได้คิดตกใจ
ไปเลยเสมอกันไปเลยวิ่งเลย
ลูกชายที่อยู่ข้างหน้านะครับถ้าเจอแม่ค้าขายลอตเตอรี่
เนี่ยเดินเสื้อลายเนี่ยเดินเสื้อลายอยู่เนี่ยจอดต่อเนี่ย
ให้เดินตามข้างหลังหลวงตานะครับอย่าเดินนำหน้า
คนท้องครับคนท้องอีกหนึ่งชุดครับท่านพุทธครับ
ข้างไม่ต้องมาเดินข้างหน้าหลวงตาแบบนี้ สองแยกบ้านจ่านะแต่แจ้งว่าท่านจะพักก่อน
ตังเก็บครับตังเก็บเลยตังเก็บเลยเก็บใส่เป๋าไว้ใส่เป๋าไว้
ไม่นั่น ตาไม่รับตังค์นะครับ
มีแยกวัดจ่า
เอาวางรวมกันวางเดียวกัน สาธุสาธุครับ
รถน้ำไปไหนครับรถน้ำ
รถน้ำคันนี้ไปไหน ใครอ่ะ
ไปลงไหนไปลงไหน
โรงพยาบาลท่าช้าง
เอารูปมาด้วยนะ รถน้ำเมื่อกี้ไปโรงพยาบาลท่าช้างครับปู่
ตามมารับดอกไม้ครับ
ดอกไม้ดอกไม้เอาออกก่อนเลยครับดอกดาวเรืองนี่เอาออกก่อนครับเอาออกก่อนครับเอาวางไว้ข้างล่างก่อนเนาะ
ครับ
ยกรอเลยครับลอตเตอรี่เก็บเลยครับเก็บครับ น้ำยกขึ้น
อะไรในมือครับอะไรในมือในมืออะไรครับเนี่ย
ยกรอเลยครับยกรอเลยครับหลวงตาไม่ขอลอตเตอรี่ไม่ขอกระเป๋าตังค์นะครับ
ฝากประชาสัมพันธ์นะครับลอตเตอรี่นะฮะลอตเตอรี่นะครับ
ลอตเตอรี่หรือว่าปัจจัย
พูดกันอยู่ทุกวันแล้วนะครับฝากกันด้วยไม่เอามาใส่นะครับ
ปัจจัย
ขอความกรุณาไม่ใส่มานะครับ
ถ่ายรูปก็นั่งลงนะ ในผ้ามีอะไรเปล่าครับ ปัจจัยไม่รับไม่อะไรนะครับ
ซ้อนกันครับซ้อนกันหลายๆแพ็คซ้อนกันนะครับ
ไว้ด้านหลังครับกระเป๋าไว้ด้านหลังครับ ในผ้ามีอะไรไหมครับ เอากระเป๋าตังลงครับ
เป๋าออกครับเป๋าตังออก ทั้งเป๋าทั้งตังเลยไม่มีอะไร โอ้โหครบเลยปู่นิมนต์เลยครับปู่ครับ ครบเลยคนเดียว
ไม่มีครับไม่มี ผ้าเก็บนะครับผ้าเก็บนะครับเก็บครับ
เพียบเลยครบเลยคนเดียว
สิ่งของที่จะถวายนะครับยกรอหลวงตาเลยครับ
พี่น้องชาวสิงห์บุรีนะครับชาวสิงห์บุรีนะครับ
แม่วางไว้เลยวางไว้เลย
ตานะครับห้าม
ดูกันนะครับพี่น้องนะครับดูกันนะฮะขนาดประกาศห้ามกันนะครับยังเอาพยายามจะซ่อนเข้ามานะครับ ฝากพิจารณากันด้วยแล้วกันนะฮะ ทั้งพี่น้องอาสาเดินนำหน้านะฮะประชาสัมพันธ์อยู่ตลอดแม้กระทั่งรถประชาสัมพันธ์เองก็ประชาสัมพันธ์อยู่ ว่าห้ามนะครับห้ามนำหวยนำลอตเตอรี่นำตังนำกระเป๋าสตางค์มา ซ่อนใต้ผ้าก็ยังพยายามจะซ่อนกันนะครับ มันเป็นบาปเป็นกรรมกันเปล่าๆนะฮะอย่าไปทำกันเลย มันเป็นอาบัติของหลวงตานะครับ จับของครับจับของจับของรอถวายเลยนะครับ
ไว้ด้านหลังเลยครับ
ผ้านะครับแนะนำผ้าเช็คทุกผืนเลยนะครับต่อไปนี้เช็คผ้าทุกผืนนะครับ ถ้าไม่ไหวก็เดี๋ยวเป็น
ยกถวายครับ
จับไว้ครับจับไว้จับไว้สาธุครับ ดูนมให้ด้วยดูนมให้ด้วย
ยกเลยครับยก
ฝากกันด้วยนะครับพี่น้องชาวจังหวัดสิงห์บุรีนะฮะฝากกันด้วยนะครับเรื่องหวยเรื่องสตังค์นะครับไม่เอามาใส่ผ้าซ่อนไว้นะฮะ
ถือของไว้
หมวกครับเอาหมวกออกย้ายหมวกออกก่อนหมวกออกก่อนครับ
ปัจจัยนะครับ เก็บเลยครับเก็บ
ปัจจัยไม่อะไรนะครับไม่มี ลอตเตอรี่ไม่
จับของครับจับของไว้จับของ
บ้านจ่าแล้วนะครับ
นั่งลงด้วยนะครับนั่งลงด้วยนะครับถ่ายรูปนั่งลง
ใกล้ตัวเมืองสิงห์บุรีเมื่อไรนะครับเดี๋ยวผมศักดิ์จิตอาสาจะไปประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องชาวตลาดสิงห์บุรีรับทราบนะครับว่า หลวงตาท่านจะเดินไปเส้นทางไหนนะครับ
ยกครับน้ำแพ็คเดียวยกเลยนะฮะยกเลย ยกรอถวายเลยครับยกรอถวายเลยนะครับ ยกรอเลยยกรอครับยกรอถวายนะครับ
ของที่จะถวายยกรอเลยครับ
ทางไม่ดีครับปู่
ยกรอเลยครับยกรอเลยนะครับ ยกรอเลยครับยกรอเลยครับ ยกรอเลยครับ
ยกครับยกครับ ถึงที่พักครับปู่ครับ
ช่วงเที่ยงนี้หลวงตาท่านพักที่นี่นะครับ
ยกรอแล้วครับยกรอแล้วครับสิ่งของที่จะถวายนะครับ
จับน้ำคุณยายจับน้ำ
จับน้ำจับน้ำ จับของขึ้นมาลิโพถวายไหม
ข้างล่างอะยก
ข้างล่างด้วยครับ
ข้างล่างอะยกวางนั่นนะครับ
จับไว้นะครับจับไว้
จับทีเดียวเลย
ยกขึ้นเลยครับของที่จะถวายยกขึ้นเลยครับ ในผ้ามีอะไรไหมครับ
ไม่มีครับ
ยกรอเลยครับยกรอเลยครับ
สองที่นะ ท่านจะพิจารณานะครับ ท่านจะไม่เข้าข้างในใช่ไหมพี่
ข้างนอกนะ
หลวงตาท่านจะไม่เข้าข้างในนะครับท่านจะ
ไม่ฉันไม่ใช่ฉันเพลนะครับไม่ได้ฉันเพลนะฮะ
ไม่ได้ฉันเพลนะครับไม่ได้ฉันเพลครับพักเฉยๆครับ
พักเที่ยงเพื่อให้ลูกศิษย์ได้พักรับประทานอาหารกันนะฮะ
หัวบนอยู่ที่ไหนครับหัวบนตอนนี้
ลมซ้ายไม่ขึ้นขึ้นลมซ้าย
ซ้ายหมดถูกต้อง
เต่าง่อยเหมือนบอกนี่ง่ายจะว่าเต่าง่อยพี่เหมียนบอก